บทที่สิบสอง คำสนทนาลับ ดาวรุณีสาวพกพาจิตใจอันคับแค้นรันทดวิ่งตะเบิงกลับหอน้อยซึ่งเป็นที่พักส่วนตัวเพิ่งลดเลี้ยวระเบียงแห่งหนึ่งได้ยินซุ้มเสียงหนึ่งถามโพล่งว่าท่านเป็นใครซุ้มเสียงอีกเสียงหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชาโลกึงหงี ท่านไม่รู้จักเราเรารู้จักท่านมีนำซ้ำสืบประวัติความเป็นมาของท่านจนกระจ่างชัดแล้วท่านลองดูของนี้จะทราบว่าเราเป็นใครดารุณีสาวฟังออกว่าคนร้องถามตอนแรกเป็นบิดานางซุ้มเสียงภายหลังกลับแปลกหูยิ่งแสดงว่าเป็นคนนอกตอนนี้ปรากฏคนนอกบุกรุกตระกูลโลมีนำซ้ำกล่าวด้วยน้ำเสียงเช่นนี้ย่อมไม่มีความเป็นมาดีงามกระไร เท้าที่ก้าวออกของดารุณีสาวหดชักกลับคืนมาซ่อนตัวในเงามืดชะโงกศีรษะมองไปยังทิศทางต้นเสียงเห็นที่ห่างไปยืนไว้ด้วยผู้คนสองคนหนึ่งเป็นชายชราคราวยาวโลกึงงีผู้เป็นบิดานางอีกผู้หนึ่งเป็นผู้คลุมหน้าชุดดำร่างปานกลางคนหนึ่งยามนี้ในมือบิดานางถือของสิ่งหนึ่งสร้างความตระหนกจนร้องโพล่งว่าท่านเป็นหัวหน้าขบวนการเพี้ยวรุนโลหิตแห่งผู้คลุมหน้าชุดดำเค้นเสียงเย็นเยียบว่าทราบก็ใช้ได้แล้วจะได้รำร้องไปโลกึงงีประคองทรงวัตถุในมือคืนแก่ผู้คลุมหน้าชุดดำน้อมกายคารวะกล่าวว่าข้าพเจ้ามีตาแต่ไร้แววไม่ทราบท่านหัวหน้าขบวนให้เกียรติมาช่างสมควรตายขอเชิญนั่งในห้องโถงอนุญาตข้าพเจ้าคารวะน้ำชา ผู้คลุมหน้าชุดดำยกมือตัดบทว่ากุศลเจตนารับไว้ด้วยใจพวกเราสนทนาในที่นี้เถอะทราบแล้วเคารพมิสู้ทำตามคำสั่งท่านหัวหน้าขบวนมีคำสั่งใดข้าพเจ้าล้างหูน้อมรับฟังผู้คลุมหน้าชุดดำกล่าวว่าได้เรื่องราวไม่ขึ้นโบสถ์วิหารหากไม่มีเรื่องสำคัญ ชนชาวเราก็ไม่บุกรุกบ้านเรือนราษฎรยามวิกาลโลกึงหงีท่านเป็นคนเยี่ยงไรประกอบอาชีพใดเราท่านล้วนทราบกระจ่างดังนั้นพวกเราไม่ต้องสนทนาวกวนอ้อมค้อมแล้วใช่แล้วท่านหัวหน้าขบวน ผู้คลุมหน้าชุดดำไม่อนุญาตมันกล่าวต่อกล่าวว่า เรากำลังตามล่าทายาทของคนทรยศผู้หนึ่งคนผู้นี้แซ่หลีเรียกว่าลีเล่งห่วงท่านรู้จักมันหรือไม่ดารุณีสาวที่ลอบรับฟังถึงกับใจเต้นระทึกขึ้นโลกกึงงีก็ใจหายวาบกล่าวว่านี่ผู้คลุมหน้าชุดดำกล่าวว่าเมื่อครู่บนถนนหลวงเราไม่มีโอกาสฆ่าผู้แซ่ลีนี้กลับถูกสตรีนางหนึ่งลงมือขัดขวางผลจากการสืบเสาะค่อยทราบว่าดารุณีนั้นเป็นบุตรีของท่านมีนำซ้ำนางนำผู้แซ่หลีมายังบ้านท่านบุตรีท่านขัดขวางการล่าสังหารของขบวนการพิรุณโลหิตถึงกับชักนำคนทรยศเข้าบ้านเนื่องเพราะนางไม่ทราบความจริงแต่ตอนนี้เราบอกต่อท่านแล้วท่านหากไม่รายงานตามความสัตย์จะมีโทษอุกฤษถึงขั้นประหารเจ็ดชั่วโคตรแล้วโลกึงงียิ้มประจบ ประสานมือกล่าวว่าไม่กล้าท่านหัวหน้าขบวนก็ทราบว่า ข้าพเจ้าเป็นคนเยี่ยงไรประกอบอาชีพใดคนเช่นข้าพเจ้าเพียงเคลื่อนไหวในยุทธจักรกับผลของทางการล้วนก้มหัวให้คนที่ท่านเอ่ยถึงตามเหตุผลข้าพเจ้าสมควรส่งมอบให้เพียงแต่ข้าพเจ้าคิดอุกอาจเรียนถามท่านล่าสังหารลี้แห่งห่วงเพราะมันประทุษร้ายขุนนางบ้านเมืองหรือผู้คลุมหน้าชุดดำถืออำนาจยศศักดิ์ข่มขวัญผู้คนแต่โลกึงงีไม่ใช่ตะเกียงที่ขาดน้ำมันกล่าวเป็นความหมายอย่าได้ขู่ขวัญผู้คนหากมาดีก็ดีไปหาไม่อย่าหวังได้รับความร่วมมือจากมันผู้คลุมหน้าชุดดำตาสาดประกายเย็นจะเยียบรอบคลุมโลกึงงีเขม็งนิ่งโลกึงงีกลับประสานสบตากับมันยิ้มเกลื่อนกลาดทั่วใบหน้ากระทั่งดวงตาก็ไม่กระพริบปูคลุมหน้าชุดดำพลันสลายประกายเย็นเยียบในดวงตายิ้มพลางกล่าวว่าไม่เสียที่ที่เป็นหัวหน้าใหญ่ของฝูงโจรแถบชานตุงจริงๆเราทราบความร้ายกาจแล้วโลกึงงีประสานมือกล่าวอย่างยิ้มแย้มท่านหัวหน้าขบวนชุมเชยเกินไปยังหวังท่านหัวหน้าขบวนเกื้อกูลดูแลไม่ต้องเกรงใจไปสามารถคบหาสหายเช่นท่านภายหน้าก็เป็นความสะดวกแก่เรา คิดคบหาสหายจึงเปิดหัวใจแก่กันดังนั้นเราไม่ขอปิดบังท่าน นายอำเภอเมืองจีน้ำ ทำอิดหึงไม่ได้ถูกลี้เล่งห่วงฆ่าทิ้งหากแต่ถูกเราฆ่าทิ้งธิดาของทำอิดหนึ่งก็ไม่ได้ถูกลี้เล่งห่วงลักพาไปหากแต่เป็นเราลักพาไป ดารุณีสาวรับฟังจนใจเต้นระทึกแทบอุทานด้วยความตระหนกโลกึงงีก็รู้สึกเหนือความคาดหมายอย่างใหญ่หลวงงงงันวูบจึงกล่าวที่แท้เป็นการลงมือของท่านหัวหน้าขบวนผู้คลุมหน้าชุดดำแคนฮูโร่กล่าวว่าทำอิดหึงกินเงินเดือนหลวงเป็นข้าราชการในราชวงศ์ชิง กลับเอาใจออกห่างนครหลวงคิดกำจัดมันแต่แรกจนใจที่มันเป็นที่รักของชาวเมืองจีนามสร้างความกลิ่งเกรงแก่นครหลวงระหว่างนี้ความจริงมีโอกาสเยอะเมืองลีเล่งหวงประทุษสังหารมันมิคาดลีเล่งหวงบังอาจขัดขืน มีเพียงปลดปล่อยธิดามันในระหว่างทางมีนำซ้ำดันดนมายังเมืองจีนามคิดตักเตือนภัยต่อทำอิดหึงเราคำนวณแผนการมันเป็นมั่นเหมาะมันปลดปล่อยธิดาของทำอิดหึงเราก็ฆ่ากลุ่มธิดาทำอิดหึงไว้ จากนั้นล่วงหน้ามายังเมืองจีนามปลิดชีวิตทำอิดหึง ปลายความผิดไปยังลี้เล่งห่วงให้มันมีร้อยปากอย่างยากโต้แย้งแม้กระโดดลงแม่น้ำหวงโห ก็ไม่อาจล้างมลทินได้เมื่อเป็นเช่นนี้ต่อให้เราไม่ฆ่าลีเล่งห่วงชาวยุทธจักรก็ไม่ปล่อยปละละเว้นมันจะช้าเร็วมันยังคงต้องตายแต่ตอนนี้มันรับบาดเจ็บบอบช้ำขอเพียงท่านส่งมอบตัวมันออกมาเราจะปลิดชีวิตมันกับเมืองอย่าลืมว่าขุนนางเช่นทำอิดหึงรังแต่เป็นก้างขวางคอท่านท่านเปลือกเป็นมหาเศรษฐีแท้ที่จริงเป็นหัวหน้าฝูงโจรขบวนการเรากำจัดทำอิดหึงท่านสมควรปิติยินดีจึงถูกต้องทั้งไม่มีเหตุผลปกป้องลีเล่งหวงโลกึงงีฟังถึงตอนนี้โฮโรฮาฮากล่าวว่าที่แท้เป็นเรื่องเช่นนี้ท่านหัวหน้าขบวนการกล่าวถูกต้องลีเล่งห่วงหากเป็นบุคคลเช่นนี้ข้าพเจ้าไม่มีเหตุผลปกป้องมันอีกเพียงแต่ข้าพเจ้าหากทรงมอบลีเล่งห่วงให้นับว่ามีความดีความชอบช่วยเหลือทางการจับโจร ท่านหัวหน้าขบวนใช่สามารถเอ่ยถึงตอนนี้เยี่ยมยิ้มแล้วกล้ำกลืนไว้ผู้คลุมหน้าชุดดำผงกศีรษะกล่าวว่าเราจะรายงานขึ้นไปยังเบื้องบนแต่งตั้งท่านอยู่ในหน่วยสายสืบสังกัดขบวนการพิรุณโลหิตเป็นอย่างไรโลกกึ่งงีลิงโลดยิงน้อมกายกล่าวว่าพระคุณชุบเลี้ยงของท่านหัวหน้าขบวนข้าพเจ้าจารึกจดจำชั่วชีวิตนับแต่นี้ข้าพเจ้าประกอบการค้าใดขอคารวะแก่ท่านสองส่วนท่านหัวหน้าขบวนรอสักครู่ข้าพเจ้าจะใช้คนนำตัวลี้เล่งห่วงมา ดารุณีสาวใจสั่นสะท้านร่างอ่อนแอนสั่นระดิกไม่กล้ารีรอสืบไป ถดถอยกายไปด้านหลังกลับเข้าสู่นิเวศฟังเสียงลมตอนนี้นางเข้าใจแล้วทำอิดหึงเท้าตัวนางไม่ยอมก้มหัวให้กับชาวแมนจู รักปกป้องชาวเมืองจีนน้ำเป็นบุตรหลาน ดังนั้นตกเป็นเป้ากำจัดของขบวนการพิรุณโลหิตลี้เล่งห่วงไม่ยอมปฏิบัติตามแผนการร้ายของขบวนการพิรุณโลหิตจึงถูกปลักปรำให้ร้าย ถูกกล่าวหาว่าประทุษสังหารทำตัวนางตอนนี้ถึงกับถูกหัวหน้าขบวนการพี่อุรุณโลหิตตามล่ามาชีวิตนางสมควรกลับไปเตือนภัยต่อมันดารุณีสาวโทมเข้านิเวศฟังเสียงลมดูดสายลมหอบหนึ่งแล้วตะลึงลาน แต่แล้วตะลึงลานกับที่ บนเตียงเวิ้งว่างเปล่าไหนเลยมีร่างลีเล่งห่วงแม้แต่เงา แสดงแน่ชัดลีเล่งห่วงพาร่างที่อ่อนล้าและอาการบาดเจ็บ ที่ยังไม่ทุเลาจากไปแล้วเป็นนางขับไล่มันไปเองดารุณีสาวไม่เพียงอกสั่นขวัญแขวนมีนำซ้ำอย่างละอายเสียใจ ตอนนี้ไม่ว่าปูไขว้ฝ่ายปราบปรามประจำอำเภอไม่ว่าชาวธรรมะเมืองจีนามต่างต้องออกตามล่าลีเล่งห่วงมีนำซ้ำบิดานางหากพบว่าลีเล่งห่วงไปแล้วก็ต้องออกคำสั่งล่าสังหารมาดว่าลีเล่งห่วงมีเพลงดาบเลอเลิศแต่ตอนนี้ไม่อาจประหัตประหารกับผู้คนหากรับบาดเจ็บในเงื้อมมือชาวธรรมะเมืองจีนาม หรือตกไปในอุ้งหัดปูไขว้ประจำอำเภอหาไม่ถูกชาวมิจฉาชีพสังกัดบิดานางตามทันล้วนบันดาลให้นางคับแค้นเสียใจไปชั่วชีวิตดารุณีสาวน้ำตาทะลักจากเบาขบกรามแนบแน่นพลิ้วออกจากนิเวศฟังเสียงลมโผพุ่งขึ้นบนหลังคาตึกร่างอ่อนแอนไว้วูบก็หายวับดารุณีสาวเพิ่งจากไปโลกึงงีก็นำพ่อบ้านอึ้งไปตักมาถึงคนทั้งสองพอเข้าประตูล้วนงงงันวูบ โลกึงงีพร่งว่าคนเล่าเอียเท้าอีชิวเล่าอึงไปตักกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าอย่าเพิ่งร้อนรุ่มอาจบางทีก็นี้เคลื่อนย้ายมันไปยังที่อื่น ลมหอบหนึ่งกันโชกบุกภายในนิเวศฟังเสียงลมเพิ่มคนผู้หนึ่งเป็นผู้คลุมหน้าชุดดำนั้นได้ยินมันกล่าวว่าโลกึงงีคนเล่าโลกึงงีรีบกล่าวว่าเมื่อครูมันยังอยู่ที่นี่ อาจบางทีเป็นบุตรีเราเคลื่อนย้ายมันไปที่อื่นแล้วผู้คลุมหน้าชุดดำตาสาดประกายเย็นเยียบกล่าวว่าโลกึงงีบุตรท่านเพิ่งทะยานข้ามหลังคาตึกออกไปไปอย่างรีบร้อนยิ่งโลกึงงีหน้าแปลเปลี่ยนไปกล่าวเสียงเกลี้ยกล่อมไปตักท้ายทอดคำสั่งเราให้น้องพี่ทั้งหมดออกค้นหาลี้เล่งห่วงพอพบเห็นก็ฆ่าทิ้งอึงไปตักน้อมรับคำหันกายมาจากไปผู้คลุมหน้าชุดดำยืนมาขวางกั้นไว้กล่าวเสียงเย็นชาโลกึงงีก่อนที่ลีเล่งห่วงจะจบชีวิตท่านจะได้แพร่งพรายคำบอกของเราเมื่อครูออกไปไม่เช่นนั้นการฆ่าของท่านต้องจบสิ้นแน่นอนท่านเข้าใจหรือไม่ โลกึ่งหนีหน้าแปลเปลี่ยนอีกครากล่าวว่าท่านหัวหน้าขบวนวางใจเราเข้าใจผลได้ผลเสียเป็นอย่างดีอย่างนั้นก็ประเสริฐท่านเคลื่อนไหวของท่านเราเคลื่อนไหวของเราขอเพียงสามารถปลิดชีวิตลี้เล่งห่วงเราประกันว่าภายหน้าท่านต้องได้รับผลประโยชน์ไม่รู้จบมันลอยตัวพลิ้วปราดออกไปหายลับกับตาในบัดดลคนผู้นี้มีตัวเบาสูงเยี่ยมไปมาดังเหินบินจริงๆอึ้งไปตักรีบพลิ้วตามติดออกไปโลกึ่งนี้ขยี้เท้าอย่างขุ่นเคืองเหยียบอิฐลายปูพื้นแตกไปสองแผ่น จบบทที่สิบสอง